สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปอกปลายเบิร์ดสุขุสุขนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องธรณีไฟเจริญทรัพย์ครับ วิ่งงานปากบ่อครับพี่น้อง อยู่กับทีมงานบุญประสานนี่เขาพี่น้อง งานปากบ่อ200เที่ยวครับ ลักษณะการพูดก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ดินอยากเหนียวแน่อยู่ครับ ใช้แค่ดำทุกเที่ยวนะครับ เอา ขับรถรับเองบ่ ขับรถรับเองบ่
ว่าถ้าแกไม่รวยครับ
<laughs> ตักเองแลนเองพี่น้อง เวลี่ก็ไม่ไปขับอย่างเขาเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดปล่อยๆอยู่ครับ พอลื่นดีๆนะครับติดดำดีๆนี่แหละ ขออภัยครับ คือ มวนกุ๊บทีบพี่น้องเอ้ยเสียรับมาเนี่ย ยังพอแล้ว มันนี้เอาแค่120เดียว มืออื่นค่อยมาต่ออีก80เดียว ดินขึ้นเหนียวดีเดี๋ยวพูดนี่
รถ
รู้ตนยังรถรู้ตนคนเสียดำเหมือนไปยัง
เลือดตัวคน
<laughs>
เอากลับบ้านก็ไม่พูด
จักแล้ว
เอาไปไหนก็ได้พอต้อง
จอดฝากไว้นี่แล้วค่ะน้องเขา
กินเนี่ย
จอดไว้นี่มาก็ไม่กินดอก
กินเขาแรกแล้วกำนันมันไปเก็บที่นี่
จอดไว้นี่มาก็ไม่กินดอกรถ
มาก็กิน
<laughs> อยู่กับเจ้าโกเบโก้ซูเปอร์ XMSK 140 LC ครับ ของเสียบอยคือเก่าล่ะครับ นี่ครับสเต็ปการขุดบ่อครับ น้ำออกครับพี่น้อง
เป็นตอนสิพ่อทำนี่
แล้วแต่ล่ะครับ
เอามีละทำนี่ละมันไงบ่ผมเจ็บพ้น
<laughs>
เป็นตอนสิพ่อทำนี่ เหนียวสัสสัส แป้งข้าวเหนียวมาเทลงนี่เนี่ย
จังพี่น้องจัง
โอ้ยได้170เที่ยวพอจอดนอนแล้วนะมื้อนี้
โอทุละ มุมเป็นมุมเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมพี่น้อง
คิดว่ามีน้ำ เอาไปนี่ละเดี๋ยวมาแรงกับกำนันก็ออกมาใส่เขื่อนอยู่นี่แหละ แบบน้ำมันแล้ว
คือจอดไกลแท้ คือจอดไกลแท้ บ่ว่าสิเป็นตักเอาดินซื่อๆหรือว่าเพิ่นจ้างขุดสระ ขึ้นคำว่าขุดสระก็ต้องแต่งสโลปครับแม่นบ่
แม่นบ่
บ่แม่นหยังดอก สวยงามมากครับ บ่มีคนย่องย่องเจ้าของก็ได้ตัว ที่เท200เที่ยวครับ แต่ทางขึ้น เสาแล้ว
ย้ายรถเข้าบ้านเลย
จุดประจอดไว้นี้
ย้ายเข้าบ้านเลย
ไปหยัง
เดี๋ยวนะ
ฮะ ยังก็
ย้ายรถ หมดเลยเนี่ย
ทุนละ
แบกเลยเนี่ยขั้นน้อยๆนึงแบกเลยมายางรัดทงกับว่านเลยนะ พอแล้วล่ะ
จังโมงแล้ว
4 โมง 10
4:10 ร้อยจักเที่ยวก็
30
130เที่ยวพออยู่ได้แล้วครับ เที่ยวละ200เกียรติพร้อม
200
ครับ งานถ้อยปากบ่อครับเที่ยวละ200เกียรติพร้อม เสียบอยจัดให้
เดี๋ยวถือไหลขาดทุนอยู่บ่ไรหรอกครับ
อยู่บ่ได้คือรถไหลขึ้นสู่ปีเถอะเนาะ
ไปตัดราคาผมตัดคอมัน
<laughs>
ตัวไหน เหินอยู่เนี่ยนี่
เขินหยังเนี่ยนี่ ไปลูกพี่เอาไปโคไปทาง ครับพอแล้วครับเอาไมโครมา ทำทางย้ายรถเข้าจอดบ้านครับ บ่ไกลครับกิโลเดียวครับ ออกจากสำนักงานบุญประสานมาหน้างานเนี่ย เหนื่อยแล้วพี่น้อง มันมืด เสียงพี่น้อง คือว่าถอยไปมันสุด สำหรับ SK140 คันนี้ก็อายุการใช้งาน4 ปี 1 เดือนครับพี่น้อง มันลื่นมันลื่น เหนื่อยเลยครับพี่น้อง
เป็นไงเลยพี่นาง
เอาเทเลอร์ขึ้นทางกันนะ เทเลอร์ขึ้นทางกันนะ
เอาเดี๋ยวมาคืนนะ ไม่ดีกล้า
ประกาศเราขึ้นนี่ก็ได้ กล้าบ่ หมื่นเด้อ
ฮะ
หมื่นเด้อ
ยังวะ
เทเลอร์ใส่ TK 725นะครับเครื่อง EH 700เผาเดียวพี่น้อง เอาเบิ้งเสียบอยเทเลอร์เอาไมโครขึ้นเทเลอร์ครับ พื้นเทเลอร์นี่ลื่นมากครับตอนนี้คือถือฝน ไม่หักเบิด ระบบเบรกยังเป็นระบบเบรกน้ำมันอยู่ครับ ขึ้นแบบ หันหลังขึ้นพี่น้อง ข้ามข้าม วางลงหน่อยหนึง เดี๋ยวเห็นเหล็กแผ่นนั้นวะกันนะ ไปอีก อีกอีก พอ
ผมบ่เคยขับรถใหญ่หรอกพี่น้อง ขับจะเจ็ดหาหลายบ่เคยขับรถใหญ่ครับ
<laughs> หกล้อกันนั่นขึ้นได้บ่น่ะนะ จวดได้อยู่ดาขึ้นบ่ว่างั้น
บ่ซ้ำอยู่ครับขึ้นบ่ได้ก็จอดไว้นั่นแหละ
เออหมาบ่กินดอกจอดไว้ห่างกันได
เอากระเป๋าบ่
เอาตัว
เอาหยังเนี่ย
เอากระเป๋าเอา นั่นล่ะมีหยังในเกณฑ์นั่น ไปเช็คความ แล้วย้ายรถเข้าบ้านครับบ่เออเอา
เอาน้ำบ่ เอา แม่นจังวะ180 190เดี๋ยวอยู่ได้อยู่หรอกครับ
รถเบิดคันมักตะทอครับพี่น้อง ซ้ำองนี่ อย่างเรเดียนกิ้งเดียวนะครับ
ฝนตกครับแต่ก็พออยู่ได้
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนีสากอนนะครับคงบริเกหูหรือบริเกตาว่าจะนำประสมควรขอไว้พี่น้องไว้นาทีนี้ด้วยกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ